กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของกำนันนกแฮไม่ใช่นะครับ เรื่องราวของกำนันเต้งครับเพื่อน ถือว่าเป็นบุคคลที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายชุดหลายนายสนธิกำลังลงตรวจค้นพื้นที่จังหวัดนครปฐมกันเพื่อน ไปในหลายที่ไปในหลายจุดกันเพื่อนซอจงซอจิ๋มอะไรโดนหมดกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับมีรายชื่อบุคคลหนึ่งที่อยู่ในการตรวจค้นนั่นก็คือกำนันเต้งกันเพื่อน เขาคนนี้เป็นใครทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงได้ไปตรวจค้นเขาอันนี้น่าสนใจกันเพื่อน เนื่องจากว่าบุคคลนี้ไม่อยู่ในโผของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เลยกันเพื่อน แต่จู่ๆเขาก็ถูกตรวจค้นกันเพื่อน เรื่องราวของกำนันเต้งจะมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมเขาถึงถูกตรวจค้นเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเฉลยให้เพื่อนฟัง มาฟังเรื่องราวของกำนันเต้งชายที่ขายข้าวมันไก่อยู่ประเทศกัมพูชากันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปทำความรู้จักกับกำนันเต้งกันก่อนเลยครับผมกำนันเต้งเองนะครับชื่อจริงๆของเขาก็คือสักกรินดาวร้ายไงไม่ใช่นะครับอันนั้นมันละครกันเพื่อนสักกรินท่วมสุขกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับเขาไม่ใช่กำนันกันเพื่อน เขาเป็นเพียงบุคคลธรรมดาแต่ชาวบ้านร้านตลาดเรียกเขาว่ากำนันเต้งกันเพื่อน ไม่รู้ที่มาที่ไปเช่นเดียวกันกันเพื่อนอยู่ๆชาวบ้านก็ให้ยศเขาซะงั้นกันเพื่อนกำนันเต้งเองนะครับบ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่ที่บ้านทุ่งลีกันเพื่อนตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนเขากันเพื่อน เขาเองนะครับมีชีวิตที่ผกผันเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำหลายครั้งหลายครากันเพื่อนในสมัยที่เป็นวัยรุ่น ครั้งหนึ่งเองเขาเคยก่อเหตุยิงคนตายกันเพื่อน อันนี้คือแผลใหญ่เลยกันเพื่อน ต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำติดคุกติดตารางอยู่หลายปีครับเพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ 5 ปี ทีนี้การพ้นโทษออกมาของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติกันเพื่อนคนที่เคยติดคุกคนที่เคยติดตารางเวลาออกมาก็จะมีผู้คนคอยสนใจ กลายเป็นว่าเขาเป็นตัวเด่นตัวตึงอยู่ในพื้นที่ทุ่งลีกันเพื่อน ในหมู่บ้านของเขาเด็กๆวัยรุ่นให้ความเคารพนับถือเขากันเพื่อน เรียกเขาว่าพ่อกำนันเรียกเขาว่าพี่กำนันกันเพื่อน เด็กวัยรุ่นที่เจริญรอยตามเด็กวัยรุ่นที่กำลังหื่อหมอยก็อยากจะมีต้นแบบที่เป็นคนคุกที่เป็นดาวเด่นดาวดัง ตรงนี้เองก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายมาหาเขากันเพื่อน เขาก็เลยกลายเป็นคนดังในพื้นที่ทุ่งลีไปโดยปริยายกันเพื่อน ทีนี้ชีวิตของเขานะครับหลังจากพ้นโทษออกมาเหมือนจะว่าราบเรียบเหมือนจะว่าปกติก็ไม่เชิงกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันมีข่าวเชิงลึกว่าเขาไปพัวพันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับกำนันนกกันเพื่อน เหตุผลที่เขาไปพัวพันเหตุผลที่เขาไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับกำนันนกมันเป็นแบบนี้กันเพื่อน เนื่องจากว่าพฤติกรรมของกำนันนกมันโหดร้ายกันเพื่อน เวลาใครก็แล้วแต่นะครับที่มาประมูลงานแข่งกับกำนันนกแล้วกำนันนกไม่พอใจเห็นว่าคนคนนี้ต้องการมาประมูลแข่งกำนันนกจะส่งคนไปยิงกันเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นบริษัทกำนันนกยิงหมดไม่สนว่าลูกใครกันเพื่อน เอาลูกกระสุนไปกินเล่นๆกันเพื่อนนี่คือสไตล์ของกำนันนกกันเพื่อน ยิงขู่คู่แข่งครับเพื่อนบางคนถึงขั้นปิดบริษัทนี้บางคนถึงขั้นย้ายครอบครัวออกจากพื้นที่ก็มีกันเพื่อนเอาลูกน้องลูกสมุนไปปิดบ้านเขาแล้วสาดกระสุนใส่แบบรัวๆกันเพื่อนปัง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 นี่คือสไตล์ของกำนันนกกันเพื่อนยิงใส่บ้านคู่แข่งกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับก็เลยทำให้คู่แข่งหลายคนต้องถอนตัวออกจากการประมูลกันเพื่อนทีนี้เรื่องราวพวกนี้นะครับมันถูกเป่าหายกันเพื่อนแค่ดีดนิ้วดังแป๊กนี่คือสไตล์ของกำนันนกในสมัยนั้นกันเพื่อนสมัยที่เขากำลังตึงๆมีบ้านใหญ่หนุนหลังไม่มีใครกล้าแตะต้องเขากันเพื่อนขนาดระดับผู้การยังไปอวยพรวันเกิดให้เขาแล้วใครจะกล้าจับเขากันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยทำให้กำนันนกไม่มีคู่แข่งในการประมูลงานนอกจากนี้นะครับกำนันนกยังใช้วิธีสกปรกกันเพื่อนนั่นก็คือจ้างนอมินีกันเพื่อนเป็นลูกน้องของตัวเองเป็นสมุนของตัวเองเข้าไปยื่นซองกันเพื่อนเพื่อเป็นคู่เทียบถ้าหากยื่นซองบริษัทเดียวหรือว่ายื่นซองคนเดียวตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดเขาก็จะสงสัยกันเพื่อนว่าเป็นการฮั้วประมูลกำนันนกก็เลยให้สมุนของตัวเองไปยื่นซองแข่งกันเพื่อนเป็นลักษณะของซองหลอกซองลวงกันเพื่อนเพื่อให้มีคู่เทียบเพื่อให้มีคู่แข่งกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดจะได้ไม่สงสัยกันเพื่อนตรงนี้เองครับมันเป็นลักษณะของการจ้างนอมินีไปยื่นซองแข่งกันเพื่อนเพื่อตบตาชาวบ้านร้านตลาดเพื่อตบตาหน่วยงานของรัฐกันเพื่อนนี่คือวิธีการอันสกปรกและแยบยลของกำนันนกกันเพื่อนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้งานประมูลกันเพื่อนเพื่อนลองคิดดูนะครับบริษัทของกำนันนกได้งานประมูลของภาครัฐพันกว่าโครงการกันเพื่อนถือว่าเยอะมากๆถือว่าเยอะโคตรๆกันเพื่อนกำนันนกก็ใช้วิธีนี้แหละกันเพื่อนนั่นก็คือการข่มขู่คู่แข่งการจ้างนอมินีไปยื่นซองแข่งกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกำนันนกกันเพื่อนจึงทำให้กำนันนกรวยแบบผิดหูผิดตากันเพื่อนได้โครงการทุกโครงการได้โครงการทุกอย่างตรงนี้เองกำไรมันงามกันเพื่อนกำนันนกก็เลยกลายเป็นคนรวยโคตรๆแล้วก็ใช้เงินซื้อคนนั่นเองกันเพื่อนทีนี้นะพฤติกรรมของกำนันนกตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสงสัยว่าเป็นฝีมือของกำนันเต้งกันเพื่อนใช้คำว่าสงสัยก็แล้วกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าไม่อยากไปปรับปรามกำนันเต้งกันเพื่อนให้โอกาสเขาได้อธิบายบ้างกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของกำนันเต้งกันเพื่อนคนสนิทของกำนันนกเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่คือข่าวเชิงลึกกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยสนที่กำลังไปตรวจค้นบ้านของกำนันเต้งกันเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งลีกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นบ้านของกำนันเต้งที่อยู่กับลูกกับเมียกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายชุดหลายนายเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของกำนันเต้งกันเพื่อนแต่ไม่เจอกำนันเต้งเจอเพียงญาติๆของกำนันเต้งเท่านั้นที่ออกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลกันเพื่อนตรงนี้เองนะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกำนันเต้งกันเพื่อนญาติของกำนันเต้งนะแกมีชื่อว่าป้าสวยกันเพื่อนตรงนี้เองแกออกมาอธิบายแบบนี้กันเพื่อนแกบอกว่าหลังจากกำนันเต้งออกมาจากเรือนจำกันเพื่อนกำนันเต้งก็มาประกอบอาชีพหลายสิ่งหลายอย่างกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นอาชีพสุจริตทั้งหมดกันเพื่อน ไม่มีธุรกิจสีเทาหรือสีดำแต่ประการใดกันเพื่อน อาชีพหลักๆที่กำนันเต้งทำหนึ่งก็คือการขายพระกันเพื่อน ช่วงที่กำนันเต้งออกมาจากเรือนจำใหม่ๆนะครับ ช่วงนั้นไอ้ไข่วัดเจดีย์กำลังดังกันเพื่อน กำนันเต้งก็ไปเอาไอ้ไข่มาขายที่บ้านกันเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของกำนันเต้งกันเพื่อน ขายดิบขายดีกันเพื่อน ขายไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนทำให้กำนันเต้งมีฐานะขึ้นมาจากไอ้ไข่วัดเจดีย์กันเพื่อน ตรงนี้เองกำไรโคตรดีกันเพื่อน กำนันเต้งก็เลยรวยขึ้นมาเรื่อยๆกันเพื่อน หลังจากนั้นนะครับกำนันเต้งก็ไปขยายธุรกิจนะครับเกี่ยวกับรถสไลด์กันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของกำนันเต้งกันเพื่อน มีรถสไลด์อยู่หลายคันกันเพื่อน รับจ้างบรรทุกรถเสีย รับจ้างบรรทุกรถพังกันเพื่อนไปตามอู่ต่างๆ นี่คือธุรกิจหลักๆของกำนันเต้งกันเพื่อน ธุรกิจ2อย่างนี้ทำให้กำนันเต้งเริ่มมีเงินมีทองกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ต่อยอดโดยการเปิดร้านรับส่งพัสดุเอกชนกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เป็นธุรกิจของกำนันเต้งกันเพื่อน มีการสร้างบ้านหลังใหม่กันเพื่อนหลังเบ้อเร่อเลยกันเพื่อน ตรงนี้เองนะก็ถือว่าเป็นความร่ำรวยของกำนันเต้งกันเพื่อน หลังจากธุรกิจขายผ้ามันซบเซาลงกำนันเต้งก็เลยตัดสินใจบินไกลไปถึงประเทศกัมพูชากันเพื่อน ตรงนี้เองเขาไปเปิดร้านขายข้าวมันไก่กันเพื่อน ฟังไม่ผิดกันเพื่อนกำนันเต้งณปัจจุบันนี้ขายข้าวมันไก่อยู่ที่กัมพูชากันเพื่อน ขายมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วกันเพื่อน จากคำบอกเล่าของญาติของกำนันเต้งนั่นก็คือป้าสวยกันเพื่อน บอกว่าธุรกิจของกำนันเต้งที่ประเทศกัมพูชากำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดีกันเพื่อน ขายข้าวมันไก่วันหนึ่งได้หลายพันได้หลายหมื่นกันเพื่อน สับกันเขียงแตกไปหลายอันแล้วกันเพื่อน สับไก่อย่างเดียวกันเพื่อนไม่ได้สับอย่างอื่น นี่คือความชำนาญนี่คืออาชีพของกำนันเต้งณปัจจุบันเขาเป็นราชาข้าวมันไก่อยู่ที่ประเทศกัมพูชากันเพื่อน ตรงนี้เองนะผมก็เลยไปสืบเชิงลึกกันเพื่อนเข้าไปดูในเพจของกำนันเต้ง เขาขายข้าวมันไก่จริงๆกันเพื่อน อันนี้ก็เถียงเขาไม่ได้กันเพื่อน เขามีโปรไฟล์เขามีร้านเป็นของตัวเองแล้วก็ขายข้าวมันไก่จริงๆกันเพื่อน อันนี้ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ แต่ฉากหน้าของเขาคือการขายข้าวมันไก่กันเพื่อน นอกจากนี้นะครับยังมีญาติของกำนันเต้งอีกคนหนึ่งชื่อว่าสุกัญญาอายุ 39 ปีกันเพื่อน คนคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับกำนันเต้งออกมายืนยันว่ากำนันเต้งเป็นคนดีกันเพื่อน ประกอบอาชีพสุจริตกันเพื่อน เขาไม่เคยเห็นกำนันเต้งกับกำนันนกอยู่ด้วยกันเลยกันเพื่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนพื้นที่เดียวกันก็ไม่ได้รู้จักมักจีกันกันเพื่อนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ประการใดกำนันเต้งไม่เคยเอาเรื่องราวของกำนันนกมาเล่าในบ้านกันเพื่อน ไม่เคยเห็นกำนันเต้งไปบ้านกำนันนกนี่คือคำยืนยันจากพี่สุกัญญากันเพื่อน ตรงนี้เองเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกำนันเต้งแล้วก็ญาติๆของเขาด้วยกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันเป็นการกล่าวอ้างจากเจ้าหน้าที่รัฐกันเพื่อน บอกว่ากำนันเต้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับกำนันนกก็เลยเข้าไปตรวจค้น แต่ตัวของกำนันเต้งและก็ญาติๆปฏิเสธว่าไม่มีการรู้จักกันแต่ประการใดกันเพื่อน การตรวจค้นบ้านกำนันเต้งไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายกันเพื่อนเจอเพียงปืน3กระบอกกันเพื่อนตรงนี้เองมีทะเบียนถูกต้องนอกจากนี้นะครับในบ้านของกำนันเต้งยังพบรถหรูอีกหนึ่งคันกันเพื่อนเป็นยี่ห้อ BMX ไงไม่ใช่นะครับเอามาปั่นเล่นหรือยังไงไม่ทราบหยอกหยอกกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นยี่ห้อ BMW ป้ายแดงกันเพื่อนป้ายยังแดงแป๊ดอยู่เลยกำนันเต้งก็เลยเอาเอกสารนะครับมายืนยันว่ารถคันนี้ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายกันเพื่อนตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวของกำนันเต้งกันเพื่อนตัวของเขาไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในบ้านกันเพื่อนแต่ข้อมูลเชิงลึกเราก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีข้อมูลอะไรบ้างอาจจะมีข้อมูลความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับกำนันนกหรือเปล่าเขาถึงไปตรวจค้นอันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปกันเพื่อนเกือบซวยเพราะกำนันนกแล้วกันเพื่อนกำนันเต้งเองตรงนี้หนีได้หนีกันเพื่อนต้องไม่รู้จักกันก่อนแล้วกันเพื่อนถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยรู้จักกันแต่ตอนนี้เองใครก็ไม่อยากรู้จักกำนันนกกันเพื่อนถือว่าเป็นตัวอันตรายกันเพื่อนแค่เข้าไปรู้จักก็เสียวสันหลังแป๊บแป๊บแล้วเพื่อนสำหรับกำนันนกต่อให้เคยซื้อเหล้าเลี้ยงกันต่อให้เคยกินข้าวด้วยกันก็ต้องบอกว่าไม่รู้จักกันเพื่อนใครบ้าจะอยากไปรู้จักกับกำนันนกนาทีนี้กันเพื่อนตรงนี้เองนะเราก็ได้แค่นำเสนอข้อมูลกันเพื่อนส่วนเพื่อนก็นำไปวิเคราะห์กันเอาเองกันเพื่อนว่ากำนันเต้งกับกำนันนกจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่ต้องรอดูลึกๆกันเพื่อนรอดูกันยาวๆกันเพื่อนเผื่ออะไรจะปรากฏให้ชัดเจนมากกว่านี้เราจะได้ฟันธงว่าใครถูกใครผิดกันเพื่อนตรงนี้เองก็เป็นเพียงข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาเสนอเท่านั้นกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของกำนันเต้งกันเพื่อนผู้ชายที่ไม่ใช่กำนันแต่ถูกเรียกว่ากำนันแล้วกำลังจะติดคุกเพราะกำนันนกกันเพื่อนเขาเองกลับมาเมืองไทยผมว่าน่าจะมีการเรียกสอบเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับเพื่อนแต่ณปัจจุบันนี้เขาไปเฉิดฉายขายข้าวมันไก่อยู่ที่กัมพูชาครับเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของกำนันเต้งที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมเล่าไปผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม